สวัสดีครับ เพื่อตัดการเยินเยอะเพราะแต่ละท่านที่เข้ามาฟังช่วงนี้ ล้วนแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ที่ต้องการเสพวรรณกรรมทั้งนั้น ผมจึงขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่จะเข้าเรื่องเมืองผีดิบตอนที่ 26 เชิญรับฟังได้เลยครับ ทุกคนรวมทั้งพระพงเผ่าใจหาย เพราะตามที่หลวงตาพยากรณ์ คนผิวขาวคือปลัดบุญยฤทธิ์ ส่วนคนผิวคล้ำหน้าตาเด็กคือปลัดศักดิ์ชัย หลวงตาพอจะบอกสถานที่ที่ปลัดถูกขังอยู่ได้ไหมครับเผื่อว่าเราจะได้หาทางช่วย ผู้ใหญ่เพชรประนมมือถาม ตอนแรกเขาถูกกักไว้ในบ้านหลังใหญ่กลางสวนมะพร้าว แต่ตอนนี้อยู่ในห้องใต้ดิน ใต้บ้านตึกสองชั้นที่มีอุโมงค์เชื่อมโยงทั่วไปหมด เข้าไปและออกมายากกว่าตอนแรกมาก พวกที่จับกุมคุณปลัดไป เป็นพวกกระบวนการผีดิบใช่ไหมคะหลวงตา จิรพัฒน์ประนมมือถาม ในตำราเรียกพวกนี้ว่าพวกมารหรือปีศาจ แล้วทางบ้านเมืองจะมีวิธีปราบพวกมารหรือปีศาจพวกนี้ได้ไหมคะหลวงตา ทางบ้านเมืองไม่เชื่อว่าพวกนี้เป็นมารหรือปีศาจ เพราะคนปัจจุบันเห็นปีศาจเป็นสิ่งที่ควรบูชา เห็นเทวดาเป็นซาตาน เห็นสวรรค์นิพพานเป็นขุมนรก <laughs> ยุคนี้เป็นยุคสมัยของพวกปีศาจในร่างมนุษย์ครองเมือง หลวงตาพูดยิ้มยิ้มแล้วหัวเราะ <laughs> หลวงตาพอจะบอกวิธีช่วยคุณปลัดให้ออกมาได้ไหมครับผู้ใหญ่เพชรถาม คุณปลัดที่หายไปคนแรกจะไม่เป็นอะไร ศีลที่เขามีอยู่ช่วยคุ้มครองรักษาเขา และจะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยเขาออกมาด้วย ทางที่จะปราบผีดิบพวกนี้ ไม่มีเลยหรือครับผู้ใหญ่เพชรประนมมือถามอีก ปราบไม่ได้ ถ้าทางบ้านเมืองไม่เอาด้วย ส่วนเราเราก็แค่ป้องกันตัวเราไม่ให้ไปตกอยู่ใต้อำนาจของมัน หลวงตานิ่งไปอึดใจหนึ่ง ก่อนจะกล่าวกับผู้ใหญ่เพชรต่อไปว่า อาตมารู้สึกว่าขบวนการผีดิบต่อไปนี้ จะไม่ใช่ประเภทที่ตายแล้วลุกขึ้นมาได้ด้วยอำนาจไสยศาสตร์ หรือหุ่นยนต์ที่ใช้คลื่นวิทยุบังคับ แต่จะเป็นประเภทหน้าตาเหมือนเรา ร่างกายเป็นคน แต่ใจเป็นผี มีแม้กระทั่งครูหมอและพยาบาล แล้วเป็นพระล่ะครับมีไหม เด็กชายจ้อยหรือจุลพงศ์พดุงธรรมได้จังหวะถาม หลวงตาแต้มหัวเราะร่วนแล้วว่า ไอ้หนูนี่ฉลาดถามแม่ เข้าใจถาม มีสิ ตอนนี้มีพระผีดิบอยู่ในวัดเยอะเลย แถมยังมีคนศรัทธานับถือมากด้วย พระผีดิบเลยหลอกดูดเลือดคนได้สบาย <laughs> หลวงตาพูดแล้วหัวเราะผีดิบนักการเมืองล่ะคะมีไหมคะหลวงตา วันทนีถาม มีแต่มันไม่ยักกะตั้งชื่อพรรคว่าพรรคผีดิบ มันพากันตั้งชื่อพรรคเพราะสวยๆทุกพรรค เช่นพรรครักชาติพรรคนิยมไทย พรรคไหนคะที่เป็นพรรคผีดิบ บอกชื่อพรรคได้ไหมจิราพัฒน์พนมมือตาม บอกไม่ได้โยม โยมต้องไปพิจารณาดูกันเอาเอง เอาเป็นว่าถ้าหมาหอนแล้วก็ใช่ทั้งนั้น เลือกก็ไปทีไรก็ได้แต่ผู้แทนผีดิบ ตอนแรกมันให้เรา100-200 บาทแต่พอมันเข้าไปแล้วมันดูดเงินประเทศไปเป็นร้อยร้อยพันพันล้าน และดูดเลือดคนทั้งประเทศ แล้วพรรคการเมืองที่ดีๆ ที่ไม่มีบ้าง ที่ไม่ใช่ผีดิบไม่มีบ้างเลยหรือหลวงตาผู้ใหญ่เพชรประนมมือถามมีแต่คนไม่เลือก หลวงตาแต้มตอบ ทำไมคนจึงไม่เลือกล่ะครับ ครับ ถามพร้อมๆกันทั้งสี่คน ขึ้นอยู่กับว่า พลเมืองในประเทศนี้เป็นพวกใคร ถ้าเป็นพวกเทวดาเขาก็เลือกเทวดา ถ้าเป็นพวกผีดิบเขาก็เลือกผีดิบ พวกใครพวกมัน แล้วหลวงตาก็หัวเราะ <laughs> ความจริงพวกเราก็พยายามเลือกพรรคสยามใหม่ ผู้ใหญ่เพชรพูด ก็ใช่ แต่เรานะคือคนส่วนใหญ่ของประเทศหรือเปล่าล่ะ แล้วหลวงตาก็หัวเราะ <laughs> ย้อนกลับมาที่ปลัดบุญญฤทธิ์แสงเพชร พอรู้สึกตัวก็พบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงนุ่ม ด้วยพลาสติกสีเขียว หุ้มด้วยพลาสติกสีเขียว แขนขาถูกมัดไว้กับเตียง เวลาขณะนั้นเท่าใดเขาไม่รู้ เพราะในห้องเปิดไฟฟ้าขนาด40 วัตต์ไว้ดวงหนึ่งเหนือเพดาน นอนทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตน ชั่วครู่ก็นึกได้ พยายามเห็นหน้าและตะแคงซ้ายขวาได้เล็กน้อย ทำให้เห็นว่าห้องที่เขามานอน ไม่ใช่ห้องใหญ่ที่เขานอนในตอนแรก แต่เป็นห้องเล็กที่ทั้งห้อง มีเขาเพียงคนเดียว เตียงที่เขานอนตั้งอยู่ชิดขวาผนัง ไม่มีหน้าต่าง จึงรู้ว่าเป็นห้องใต้ดินเหมือนเดิม ในห้องนี้เป็นห้องโล่งๆแต่มุมหนึ่งมีโต๊ะทำงาน มีแฟ้มเอกสารวางซ้อนๆกันแต่ไม่มีใครนั่งอยู่ที่โต๊ะในขณะนั้น แต่มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาปลัดบุญญฤทธิ์จึงทำเป็นหลับตา เสียงย่ำเท้าเข้ามา เสียงย่ำเท้าเข้ามาและหยุดที่เตียงที่เขานอน กลิ่นน้ำหอมแบบที่ผู้หญิงใช้โชยเข้าจมูก เขาพยายามหายใจแผ่วแผ่วเบาที่สุด กลัวว่าผู้ที่เข้ามาจะรู้ว่าเขาตื่นแล้ว กระทั่งร่างนั้นเดินห่างไป ปลัดบุญญฤทธิ์จึงเผยเปลือกตาขึ้นมอง ก็เห็นหญิงสาวแต่งกายชุดขาว กำลังเดินไปนั่งที่โต๊ะทำงาน และเริ่มตรวจวิเคราะห์อะไรบางอย่างด้วยกล้องจุลทรรศน์ ใบหน้าของหญิงสาวสวยคม จมูกโด่งกว่าหญิงไทยโดยทั่วไป ผิวขาวอมชมพู ริมฝีปากจิ้มลิ้ม แก้มอิ่งคางแหลม เรือนร่างค่อนข้างใหญ่แต่สูงโปร่ง ผมยาวที่ขมวดไว้เป็นสีน้ำตาล แทนที่จะดำเหมือนสาวไทยทั่วๆไป หญิงสาววางมือจากกล้องจุลทรรศน์ แล้วหันไปหยิบแฟ้มมาอ่าน อ่านแล้วก็ถอนใจแรง ก่อนจะวางแฟ้มกลับเข้าสู่ที่เดิม แล้วลุกขึ้นเดินออกมาออกนอกประตูไป มีเสียงพูดคุยกันงึมงำอยู่ในห้องอีกห้อง ปลัดบุญฤทธิ์พยายามเงี่ยหูฟัง ปลัดยังไม่ตื่นอีกหรือแคเสียงผู้ชายถามยังเลย เอ๊ะทำไมเขาหลับนานนักล่ะ ป่านนี้น่าจะรู้สึกตัวได้แล้ว แค่ฉีดยาสลบให้เขาหรือเปล่า เปล่าก็แค่ให้ดมก่อนจะมัดตัวเขาเมื่อคืนนั่นแหละนิดเดียว ผู้หญิงพูด แค่นั้นเขาน่าจะตื่นนานแล้ว มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มี การหายใจของเขาปกติน่าจะแปลกแต่แปลกนะ เลือดของเขามี HND ไลโพโปรตีนและอะลิซินอยู่ในเลือดเยอะ เลือดแบบนี้เป็นปฏิปักษ์กับพวกแวมไพร์ คราวนายคนยามนั่นก็ทีหนึ่งแล้ว อุณหภูมิร่างกายของเขาล่ะผู้ชายถาม36 องศาเซลเซียสผู้หญิงตอบ แล้วแกจะทำอย่างไรกับเขาต่อไป คุณวอสั่งให้แปรสภาพเขาเป็นผีดิบถาวร โหดร้ายมาก ทำคนดีๆให้กลายเป็นผีดิบ แล้วจะเอาที่ที่ไหนกักขัง ผู้ชายบ่น ตอนนี้เขาเพิ่งพบถ้ำใหญ่หลายถ้ำ อยู่ใต้วัดเนินเขาเขากำลังนำพวกมันเข้าไปเก็บไว้ในนั้น ผู้หญิงพูดรังแห่งใหม่ของมัน ผู้ชายพูดใช่ได้ยินคุณวอพูดว่าถ้าลงไปแล้วใครที่ไม่รู้ทางออกจะออกไม่ได้เลย นอกจากหลงวนอยู่ในนั้นเพราะมันทะลุถึงกันหมด เขามาขุดไว้หรือ เปล่ามันเป็นถ้ำธรรมชาติ บวกกับทางวัดตกแต่งไว้ และคราวนี้เราได้รับความร่วมมือจากสมาชิกฝ่ายพระ เสียงผู้หญิงตอบ เฮ้อ ยิ่งบรรลัยหนักเข้าไปอีก ถ้าหากฝ่ายพระหรือวัดมาร่วมด้วย เสียงผู้ชายพูด แล้วคุณปลัดล่ะเราจะช่วยเขาได้ยังไงเนี่ย ก็ปล่อยเขาให้ออกไป แต่เราควรจะไปศึกษาลู่ทางกันก่อนว่า จะให้แกออกไปทางไหนได้บ้าง แล้วเรื่องที่คุณวอจะให้หงพรายจัดการเขาล่ะ ไม่มีทาง แกมั่นใจว่าไม่มีผีดิบถาวรตนใดกล้าสัมผัสหรือแตะต้องตัวเขาด้วยซ้ำ ในตัวเขามีพลังอะไรบางอย่างแฝงอยู่เป็นอำนาจลึกลับ เสียงผู้หญิงอธิบาย งั้นผมจะลองไปดูเขาหน่อยเสียงผู้ชายพูด จากนั้นก็มีเสียงคนทั้งสองเดินมาที่เขา ปลัดบุญยฤทธิ์แสร้งหลับตาลงอีกครั้ง คราวนี้เขารู้แล้วว่าหนุ่มสาวสองคนไม่เป็นอันตรายสำหรับเขา และทั้งสองมิได้ศรัทธาในพฤติการของกระบวนการผีดิบ แต่อาจทำไปเพราะความจำเป็น ซึ่งเขายังไม่รู้สาเหตุ เขาจึงหลับตาเพื่อดูท่าทีของสองหนุ่มสาวว่าจะทำอย่างไรกับเขาต่อไป หมอยงยุทธเดินเข้ามาจับข้อมือตรวจชีพจร แล้วใช้หูฟังแตะที่หน้าอกปลัดหนุ่ม หมอยงยุทธยิ้มให้หมอแครี่และพูดว่า เขาตื่นตั้งนานแล้ว นี่คงจะแอบฟังและได้ยินที่เราพูดกันหมดแล้วสิ หมอแครี่จ้องหน้าปลัดหนุ่มแล้วพูดนี่คุณลืมตาขึ้นมาพูดกับเราเถอะ ถ้าหากไม่อยากถูกขังจนเลือดแห้งตายอยู่ที่นี่ ปลัดบุญฤทธิ์จึงลืมตาขึ้นมองหน้าคนทั้งสอง คุณทั้งสองคนเป็นใครกันแน่ เราสองคนเป็นหมอ แต่เรื่องมันยาวอย่าเพิ่งให้เล่าตอนนี้เลยหมอยงยุทธพูด พวกมันกำลังจะฆ่าผมใช่ไหม ใช่ พวกเขาจะให้ทหารผีดิบที่กักขังไว้มาแปรสภาพของคุณให้เป็นผีดิบถาวรเหมือนพวกนั้น แต่แครี่เธอเชื่อว่าโหงพรายทำอะไรคุณไม่ได้ คุณมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวหมอยงยุทธตอบ คุณถือศีลห้ากินมังสวิรัติใช่ไหมครับหมอแครี่ถาม คุณรู้เรื่องแบบนี้ได้ด้วยหรือปลัดบุญฤทธิ์ถามกลับ ก็พอรู้หมอแครี่ยิ้มอีก แต่ทันใดหลอดไฟสีเขียวเหลือง แดงดวงกลมเล็กๆบนขวาผนัง บนผนังด้านหนึ่งก็กระพริบวิบวับวิบวับ แค่มีคนกำลังมา หมอยงยุทธร้องขึ้นแล้วรีบเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ ทำทีเป็นวุ่นอยู่กับหลอดทดลองส่วนหมอแครี่กลับไปนั่งพลิกดูแฟ้มต่างๆบนโต๊ะทำงาน พร้อมพยายามปั้นสีหน้าให้ดูเคร่งขรึม มีเสียงคลืดเบาๆ ผนังห้องด้านหนึ่งแยกออกจากกัน ปลัดบุญฤทธิ์หลับตาลงอีกครั้ง ขณะที่ชายในชุดเสื้อคลุมดำรหัส02มีรูปค้างคาวสีทองที่หน้าอก สวมถุงดำคลุมหน้าเจาะจ้องไว้เฉพาะดวงตาเดินเข้ามาทางช่องที่แยกออก เป็นยังไงหมอ ผลการตรวจวิเคราะห์เลือดของไอ้ปลัด คุณใช้เวลาตรวจวิเคราะห์เลือดของมันนานกว่าของคนอื่นๆมากนะผมว่า ชายชุดดำพูด เลือดของเขาเป็น hot blood แต่ดิฉันได้ฉีด VP2 เข้าไปปรับสภาพเพื่อจะให้เป็น cool blood ถ้าคุณวอจะทำให้เขาเป็นแวมไพร์ก็ทำได้แล้วล่ะค่ะ หมอแครี่อ้างหลักวิชาการแบบมั่วนิ่ม เพราะนอกจากดร.เจคีแมนลุงของเธอแล้วในแวมไพร์คลับไม่มีใครรู้เรื่องทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ดีมาก หมอแครี่หมอยงยุทธ ผมขอบคุณที่หมอทั้งสองตั้งใจ ค้นคว้าและทำงานเพื่อแวมไพร์คลับของเรา สิ้นปีนี้ผมจะจ่ายโบนัสเพิ่มให้หมอทั้งสองคนอีกคนละ 10% งั้นคืนนี้ตอน 4 ทุ่ม ผมจะให้หงพรายชุ่มมานำไอ้ประหลัดนี้ไปจัดการแปรสภาพ คุณวอพูดจบ เดินไปดูหน้าประหลัดบุญยฤทธิ์แล้วหัวเราะใส่หน้าอย่างเย้ยหยัน <laughs> ไอ้ประหลัดห่วย นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหน ในที่สุดคืนนี้พวกหงพรายทั้งหลาย ก็จะได้อิ่มเลือดสดๆของเอง นึกไม่ถึงว่าแวมไพร์คลับของเราจะได้ปลัดอำเภอมาเป็นสมาชิกถาวรแบบง่ายๆอย่างนี้อีกคน <laughs> แล้วคุณวอก็เดินหัวเราะออกไปโดยผนังด้านนั้นปิดตามหลัง คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องหาทางช่วยเขา หมอแกรี่ว่ากับหมอยงยุทธ งั้นก็แก้มัดเขาแล้วก็ปล่อยเขาออกไป บ้าขืนปล่อยไปแบบนั้นเราสองคนก็เป็นแวมไพร์แทนสิ ยงยุทธพูด แต่ผมมองไม่เห็นว่าเราจะช่วยเขาให้ออกไปได้ยังไง โดยที่ไม่มีความผิดไปด้วย หมอแครี่ยกนาฬิกาเรือนบางบนข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วเอ่ยว่า เราไปปรึกษาหลวงพี่รูปนั้นกันอีกครั้งดีกว่านะ ไปทางไหน ไปทางชั้นบนของบ้านเนี่ย ก็เราไม่ได้ถูกกักขังนี่ เราเป็นหมอต้องออกไปหาซื้อน้ำยาเคมีซื้อนั่นซื้อนี่ ไม่กลัวคุณวอว่าเอาดิ ก็โกหกไปสิมีเรื่องให้โกหกได้เยอะแยะ ไอ้นั่นขาดไอ้นี่ขาดต้องไปซื้อที่ชุมพร โกหกก็ขาดศีลสิไม่ดีนะหมอยงยุทธแย้ง นี่ยุทธอย่าทำเป็นซื่อบื้อนักสิ ศีลนะท่านบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้คนทำชั่วแต่นี่เราโกหกเพื่อจะช่วยคนดีๆช่วยชาติบ้านเมืองไม่ผิดศีลหรอก ท่านเอาก็เอา แล้วคุณปลัดล่ะ เราจะปล่อยแกให้ถูกมัดแซวอยู่กับเตียงอย่างนี้หรือหมอยงยุทธพูดขึ้นอีกและมองไปที่ปลัดบุญยฤทธิ์เห็นควายนั้นผงกหัวมองมาตาแป๋ว เราจะแก้มัดให้แก ข้าวปลาอาหาร เราเอาของเรามาให้แกก็แล้วกัน เราไปหากินกันข้างนอก หมอแครี่พูด พลางเดินไปที่ปลัดหนุ่ม ปลดเครื่องที่พันธนาการอยู่ออกและพูดกับปลัดบุญยฤทธิ์ว่า คุณปลัดจะต้องทนอยู่แต่ในห้องนี้อีกราว10 ชั่วโมง อย่าคิดหนีไปไหนตอนนี้ หน้าห้องมีคนเฝ้าและประตูล็อกไว้หลายชั้น แต่คืนนี้เรารับรองว่าคุณปลัดจะได้ออกไปแน่ หมอแครี่พูด ปลัดบุญยฤทธิ์รู้สึกสบายขึ้นเมื่อได้ลุกนั่ง และพูดว่า ขอบพระคุณคุณหมอทั้งสองมากที่เมตตาช่วยผม ผมรับรองว่าจะอยู่แต่ในห้องนี้ ว่าแต่ว่า ไม่มีพวกผีดิบเข้ามากัดควัดผมอีกนะ ปลัดหนุ่มพูดด้วยอารมณ์ขัน พวกผีดิบถาวรถูกกักขังไว้อย่างดี กลางวันไม่มีใครปล่อยมันมาออกมาหรอกแต่ถ้าพวกครึ่งคนครึ่งผีแล้วก็นอกห้องมีอยู่ทั่วไปหมด มันเอาตายแน่ถ้าเห็นคุณปลัดออกไป ส่วนในห้องนี้เป็นคลินิกของเรา ปกติผู้ที่เข้ามามีแต่บุคคลระดับหัวหน้า แต่วันนี้คงไม่มีใครมาหรอกเพราะข้างนอกกำลังมีเรื่องยุ่งๆอีกหลายเรื่อง คิดว่าเขาจะพากันเข้ามาก็โน่น 4-5 โมงเย็นไปแล้วนั่นแหละหมอแครี่พูด กลางวันพวกหัวหน้าของมันไปทำอะไรที่ไหนปลัดบุญฤทธิ์ถาม หัวหน้าและสมาชิกระดับบริหารของแวมไพร์ ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการมีส่วนน้อยที่เป็นพลเรือน แต่สมาชิกระดับปลายแถวเป็นชาวบ้าน หมอยงยุทธตอบ หลังจากจัดการเรื่องอาหารให้ปลัดบุญยฤทธิ์เสร็จ สองหมอหนุ่มสาวจึงพากันเดินออกมาตามอุโมงค์ใต้ดิน กระทั่งขึ้นมาสู่ระดับพื้นดินของบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านในเขตรั้วรอบของสถานที่ราชการ ซึ่งมีสำนักงาน และบ้านพักหลังเล็กๆปลูกไว้เรียงรายโดยรอบ ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้อีกครั้ง ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ใน YouTube พันชุมพร หรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ